ขอกราบขอโทษต้องขอใช้คำนี้นะครับกราบขอโทษท่านผู้น้องผู้ประกันตนที่ท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางสำนักงานและคณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยถกเถียงกันอย่างมากนะครับวันนี้ท่านถึงต้องรอนานนี้ผมต้องกราบขอโทษด้วยความตั้งใจนะครับ ด้วยความตั้งใจจริงๆของผมเลยแล้วก็ท่านกรรมการทุกท่านด้วย ต้องขอประทานโทษ ขอกราบขอโทษต้องขอใช้คำนี้นะครับกราบขอโทษท่านผู้น้องผู้ประกันตนที่ท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางสำนักงานและคณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยถกเถียงกันอย่างมากนะครับวันนี้ท่านถึงต้องรอนานเพราะว่า เรามีเรื่องที่ถกเถียงกันในเนื้อหาค่อนข้างมากพอสมควรซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยู่ในวาระสำคัญแม้จะไม่อยู่ในวาระการประชุมแต่เป็นวาระที่คณะกรรมการทุกท่านให้ความสำคัญแล้วก็พยายามจะ ทำให้เรื่องนี้นั้นได้คลี่คลายนะครับซึ่งก็จริงๆมันก็แก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่ทันต่อความ เดือดร้อนของพี่น้องผู้ประกันตนอันนี้ผมต้องกราบขอโทษด้วยความตั้งใจนะครับ ด้วยความตั้งใจจริงๆของผมเลยแล้วก็ ท่านกรรมการทุกท่านด้วย
ตอนนี้มันมีปัญหาที่ระบบแล้วก็ระบบในเรื่องของ user ซึ่งเข้ามาใช้ในช่วงที่ traffic มันหนาแน่นมาก มันก็ทำให้ระบบเนี่ยมีความล่าช้า นั้นในสิ่งที่เราทำก็คือในช่วงนี้เราก็มีการจัดสรรเวลาที่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาข้อมูลเข้าไปเนี่ยเราจะดำเนินการในห้วงเวลาไหน แล้วขณะนี้เราก็สามารถดำเนินการในกรณีที่ว่างงานที่เรามีผู้ประกันตนที่ว่างงานที่เข้าจากกรมการจัดหางานตั้งแต่ปลายปีแล้วจนกระทั่งถึงทุกวัน ซึ่งแต่ละวันมันก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็นำเข้าสู่กระบวนการที่เข้าข้อมูลได้แล้วในระบบ SSO Core ปัจจุบัน แต่มันจะมีประเด็นในเรื่องของการอนุมัติ ซึ่งในขณะนี้อนุมัติเนี่ย เราทยอยไปเราพยายามให้ได้วันละ 35,000 แต่ขณะนี้ยังไม่ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราคาดว่าจะใช้ห้วงเวลาประมาณสัก 7-10 วัน หลังจากตอนนี้ระบบที่เข้าข้อมูลทั้งหมดแล้วเข้ามาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 7-10 วัน ซึ่งเราไม่ได้กระจายให้ทางส่วนหน้าก็คือหน่วยปฏิบัติธรรมอย่างเดียว ตอนนี้เราระดมส่วนกลางเข้ามาอีกประมาณ100 คน เพื่อเข้ามาทำงานในห้วงเวลาที่แตกต่างจากในช่วงที่มีการใช้เว็บแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะเราก็ยืนยันว่าเราจะพยายามเร่งรัดดำเนินการให้สามารถจ่ายเงินผู้ประกันตนในกรณีว่างงานหรือกรณีอื่นๆโดยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ตรวจรับเสร็จแล้วนะคะเมื่อธันวา68นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของค่าปรับเนี่ยเราก็คิดจากการที่เขาส่งมอบงานล่าช้านะคะในกระบวนการของการส่งมอบงานล่าช้าเนี่ยจำนวนวันจริงๆเนี่ยเราจะต้องลบจากกรณีที่ได้รับการยกเว้นนะคะตามของกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นค่าปรับที่เราได้แจ้งไปแล้วนะคะหลังจากที่ตรวจรับรอบสุดท้ายนะคะก็จะอยู่ที่153 วันนะคะอันนี้คือค่าปรับจากการที่ส่งมอบงานล่าช้าแต่ในส่วนที่มีประเด็นอีกส่วนนึงก็คือเรื่องของการไป จ้างช่วงนะคะหรือว่าไปเอาซอสตรงนี้เราก็มีจำนวนเงินที่อีกประมาณ34ล้านนะคะซึ่งรวมแล้วก็ประมาณ163ล้านทั้งนี้ยังไม่ได้รวมเรื่องของค่าเสียหายอื่นๆนะคะซึ่งท่านก็ได้พูดไปแล้วซึ่งค่าเสียหายอื่นๆในส่วนที่เราคิดได้เบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าที่บำรุงรักษาในช่วงที่เขาส่งมอบงานล่าช้าก็จะเป็นช่วงประมาณปี 67 68 นะคะเพราะฉะนั้นก็อีกประมาณปีละ200ล้านเนี่ยก็คิดว่าในส่วนนี้เราได้มีการเสนอตั้งคณะทำงานนะคะเพื่อให้มาคิดในเรื่องของค่าเสียหายอื่นๆที่รวมทั้งหมดรวมทั้งมีประเด็นที่ทางผู้แทนผู้ประกันตนได้เสนอมาด้วยว่าก็ต้องคิดทุกมุมนะคะเพราะฉะนั้นคณะทำงานที่จะตั้งเนี่ยก็จะมีส่วนที่จะมาช่วยสำนักงานในการพิจารณาในเรื่องค่าเสียหายที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องให้บริษัทรับผิดชอบนะคะก็จะเป็นภาพของการดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ก็คือสรุปว่าตอนเนี้ยตีประมาณกลมๆก็ประมาณ400ล้านอย่างนี้พูดอย่างนี้ถูกไหมคะแล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อว่าศึกษาอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งว่าจะคิดยังไงโดยละเอียดเพื่อเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ